แหลงข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้วันนี้นะครับทุกวันจันทร์นะครับเราจะพูดเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับนะแต่วันนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับกิจกรรมสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประเพณีเหมือนกันเป็นประเพณีแห่ผ้าขึ้นพระธาตุเจดีย์วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์น้อมระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระพันปีหลวงนั่นเองนะครับโดยทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมดำเนินการในการจัดกิจกรรมนะครับรวมถึงประเพณีแห่ผ้าพระธาตุและธรรมชาติเขาท่าเพชรครั้งที่สิบหกด้วยวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรธนาคมรื่นพานิชครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมพูดคุยกับเราครับสวัสดีท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับนะโอ้ประเพณีสำคัญเลยเขถึงแล้วแล้วประเพณีแห่ผ้า
ครับ
พระขึ้นพระธาตุเจดีย์
ขึ้นพระธาตุ พระเจดีย์
วัดหลวงพ่อจอย
วัดหลวงพ่อจอยหรือวัดสุวรรณประดิษฐ์
อ่า ครับเป็นประพฤติบ้างกับท่านกับความเป็นมาของประเพณีนี้
ก็ จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องประเพณีที่ประชาชนเนี่ย
ครับ
พุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ได้รวมทำกันมา
อืม
ปีนี้จะเป็นปีที่สามสิบสามครับ
โอ้
ครับ ก็
แห่ผ้าขึ้นวัดหลวงพ่อจอยนี่สามสิบสามปีแล้ว
ชับ ครับแล้วครับที่ทำกันมาปีนี้เป็นครั้งที่สามสิบสาม
อืม ครับ
ก็เริ่มจาก ในอดีตเนี่ย ก็ ทาง ตอนนี้อบจ
ครับ
นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับเทศบาลเมืองดอนสัก
ครับ
แล้วก็ วัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
รวมกับอำเภอดอนสักด้วยองค์กร ภาคท้องถิ่น
ครับ
ภูมิภาคก็เลยประชาชน ประชาชนได้ก็มารวมรวมจัดกันทุกปีนะครับก็ได้สืบทอดกันมา
อืม ครับ จนปีที่สามสิบสามเลย
ครับ เป็นปีที่สามสิบสามเลย
น่าจะสมัยตาตาล่วงอย่างยู่นั่นเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ได้จัดกัน
ตั้งไม้หลังจากตันมรณภาพ
อ๋อแต่มรณภาพเร็วนะ
ตันมรณภาพแล้ว
อ๋อ
ก็เริ่มจาก เป็นกิจกรรมที่ตันอาจจะเห็นในภาพเนี่ยครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมแห่ผ้า ที่จะรวม
อืม
มารวมกันตั้งขบวนริ้วขบวนแห่ผ้าเนี่ย ตั้งแต่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอตรงนั้นเนี่ย
นี่เราเรียกว่าสนาม
ก็เรียกว่าสนาม
หลวงพ่อจอยอยู่เลย
หลวงพ่อจอยนะครับครับเรามงมงคลปีป
<laughs> ครับ กิติ
รากิติมงคลปรีฟัดกันนะครับ
มงคลพิพัฒน์
ก็แห่ผ่านตลาดดอนทัก
ค่ะ
นะครับมีการรำมีไร่กล้องกล้องกลุ่มประชาชนด้วยแต่งตัว ลาย ชุดไทยได้แบบนี้นะครับให้เข้ากับช่วงจังหวะนี้
อ่าช่วยเลยนะ
ค่ะ
พาที่ชายนะครับก็แห่ขึ้นไป
บนเจดีย์
บนเจดีย์พระธาตุ เกา เกาส่วนประดิษฐ์เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก
นี่นี่มันจะเรียกในภาพนะตั้งริวขบวนแห่กันนะ
็ ครับ สิ่งสำคัญก็ สืบเนื่องมาจากเรื่อง คือ เมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระพันปีหลวงของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พระองค์ได้เสด็จมายกช่อควา
โอ
ครับ
้
เมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม
อ๋อ
นะครับ นะตอนนั้นนะแล้วก็ท่านเสด็จมาถึงสองครั้งครั้งครั้งที่สองก็หลังจากนั้นอีกหกปี
ครับ อืม
พระองค์เสด็จมา มาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของอำเภอดอนสัก
อืม
ที่ทางหลวงพ่อจอยพระพระกิติมงคลพิพัฒน์เนี่ย
ครับ
รวมกับท่านนรลักษณ์ นะครับ ถ้อย เนี่ยได้ ทูล
อืม
ถวาย ข้อพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องแก้ปัญหาเช่นเรื่อง
อ๋อ ครับ
เรื่องขาดแคลนน้ำ
ครับ
นะครับ เรื่องไฟฟ้าถนนอย่างเป็นถนนดินแดงนะไม่ก่อน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องปากน้ำคลองดอนสักเนี่ยตื่นขึ้นเรือเข้าออกไม่ได้ช่วงน้ำ
อืม ครับ
นะแม่เนี่ยก็พระเจ้าอยู่หัวก็ได้ โดยโดยกราบทูลโดย พระองค์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตได้นำทูลเกล้า
ครับ อืม
พระองค์ก็ได้ให้ราชเลขากับสมัยนั้นนะ
ครับ
ได้ลงมาดูแล้วก็แก้ปัญหาให้ชาวบ้านในการสร้าง
อืม
สร้างระบบประปา
ครับ
ผิวดิน
อืม
ของอำเภอดอนสักเมื่อก่อนนะดอนสักน้ำมันจะกลอยประชาชนชายลำบากขาดแคลนมันอยู่ถึงเลครับ
เราเราอยู่ตึงตึงดีอะนะ คุดก็ไม่ได้นะโอ้
ครับ พอสร้างเสร็จเนี่ย
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็ได้เสด็จมาทำพิธีเปิด
อื
นะครับ
ม
ว่าหลังจากนั้นหลังจากครั้งแรกมา มาหกปีนะครับก็
ครับ
นับได้ประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
นะครับสองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ตอนมาครั้งแรกผมก็ยังเล็กๆนะครับครั้งแรกตอน
อ๋อ เด็กเฝ้าด้วยครับ
ตอนสองพันห้าร้อยสิบสามตอนมายกยอควาผมยังเล็กๆพ่อแม่พาเราเล็กๆก็ได้ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถครับ
โอ้ โอ้ ครับ
ก็ยังจำได้เท่านั้นนะครับ
อืม โอ้นะครับนี่นี่ที่เห็นใน
ค่ะ
ซึ่งก็
ภาพนี่
ด้วยความ เราน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของของพระองค์
ครับ
ทั้งสองพระองค์เนี้ย
อืม
ที่ได้สร้าง คุณูปการให้กับอำเภอดอนสัก
ครับ
ค่ะ
ก็และการ ได้สืบสาน
อืม
อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และก็สืบ อนุรักษ์ การสืบทอดเรื่องพุทธศาสนา
อืม
รักษาเอาไว้
อืม
ก็เลยได้ได้หลังจากทันมรณภาพแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ได้เริ่ม จัดหาน แห่ผ้าขึ้นพระธาตุเจดีย์วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์แล้วก็
อืม อืม
ส่งน้ำปิดทองหลวงพ่อโจย
ค่ะ
นะครับหรือบางบางคนก็เรียกว่าพ่อหลวงโจย
อืม พอลงจอย
นะครับพ่อหลวงโจยก็ติดต่อกันมาทุกปีครับ
อืม
อ่า
ติดต่อกันมา
ค่ะ
ครับผม
ทุกปี
สามสิบสามปีแล้ว
อ่าส่งน้ำ
ครับ
นะปีนี้
ด้วยนะครับส่งน้ำด้วยปีนี้ครับ
ครับ ในปีนี้ก็วันที่สิบห้านี้ครับวันอาทิตย์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับ
อ๋อ
นะครับ
โอเคแล้วแล้ว
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ถึงเลย
ครับ
ว่าว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดผมก็ได้ไปไปประสานประชุมรวมกับเทศบาลดอนสักกับจังหวัดกับวัฒนธรรม
ครับ
กับทุกอบตทุก
อืม
อันนี้ในในอำเภอดอนสักทั้งหมดทั้งทั้งอำเภอด้วย
ครับ
ก็ได้เตรียมงานกันเตรียมพร้อมไว้ที่เรียบร้อยนะ
ครับ
อืม
ครับเป็นที่เรียบร้อย
อืม
เพราะนั้นถ้า ใครมาเนี้ย
ครับ
ก็ขอเชิญชวนสนใจนะครับมารวมสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี
อืม ครับ
ดังเดิมแล้วก็ได้ จะลงไว้ถึงพระพุทธศาสนาของเรานะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ของสุราษฎร์ธานีที่ทางจังหวัดเห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็เลย อนุมัติให้อบจแล้วก็ทุกหน่วยงานได้รวมกันได้รวมกันทำบูรณาการกันตามกันทำขึ้นมา
ค่ะ
ก็เชิญชวนมาทัก เขาจะเริ่มให้บ่าย สิบห้านาฬิกา
บาย
ถึงแต่อันแสดงว่าต้องมาก่อนประมาณสักสิบสี่นาฬิกา
อืมค่ะ
ไอ้กาเออมัน
ไม่งั้นไม่ทันขบวน
เออต้องตั้ง
เข้า
อืม
แท่ก่อน
ขบวนไม่ทัน
เออ
มันต้องต้องรีบมาแล้วก็ตั้งขบวนที่ที่สนามตา
ครับ สนามลงปจอย
หลวงพ่อจอยครับ
ครับนะแล้วก็เดินกันไป
อืม
แล้วก็เดินก็มีขบวนแห่
เนาะ โอ้
รูปพระชายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว
อืม
พระแล้วก็พระบรมราชินีนาถพระตั้งเจ้าสิริกิติ์แล้วก็รูปของพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีองค์ปัจจุบันของรัชกาลที่สิบด้วย
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ แห่ผ้าตามลัง
อ่า
นะครับผ้าก็เหมือนที่เราแห่นะครับ
นี่มันจะเรนในภาพเนี่ยนะครับ
อืม
เนี่ยเห็นในภาพแบบนี้ครับ
อ่า อ่าปาโทรเอนั่นนะ
อ่าเนี่ยครับ
ครับ
ก็ได้ครั้งครั้งล่าสุดเนี่ย
อืม
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านโตภากาญจนาก็ได้มีโอกาสได้ไปรวมตอนนั้น
อืม
อืม
ยังไม่รับตำแหน่งที
อ๋อปีแล้วนี่ปีแล้วอ๋อ
ครับปีแล้ว ครับยังไม่ได้รับตำแหน่ง
อืม
เออ
แล้วก็มาเต็มปีนี้ท่านก็ได้สั่งผมว่า ทำให้เต็มที่เนาะเรื่องนี้เป็นเป็น
อืมอืม
อืม
วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่น่า
อืม
ค่ะ
ยกย่องครับ
อ่าครับผม
นอกจากว่ามีกิจกรรมให้เรากิจกรรมอื่นมีหรือไม่คะภายในงาน
ครับ ก็ในงานก็จะมีนอกจากเอพานี่ก็ ก็มี มี ป่อแห่ขึ้นไปแล้วก็มีพิธี ห่มผ้าพระธาตุเจดีย์
สวัสดีครับ
นะครับห่มผ้าแล้วก็ มีพิธีส่งน้ำ
รูปเหมือน
ปิดทองรูปเมื่อน
อืมปัจจุบัน
หลวงพ่อจอยนะครับ
อืม
อืมครับ
ที่ทำกันต่อเนื่องหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงโค้นของนักเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม โอ้สำคัญเลย
ค่ะ
นะครับโรงเรียนดอนทักพดุมวิทย์
<laughs> ครับ
อบจหนึ่ง
อ่าจุดนี้เก่ง
อืม
นะครับจุดนี้ครับ
อยู่แล้ว อ่า
ก็เตรียมไปแสดงโค้นแล้วก็การแสดงของ ผู้ที่เข้ารวม
ครับ
ลายเหลืองแล้วก็เพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงด้วย
อืม อ่าครับผม
อืม
เพราะว่าให้เข้ากับในในช่วงนี้พอดี
ครับ
นะครับถือว่า
อ่ะ
เป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับนี่ถัดมาเลยวันนี้นอกจากงานนี้แล้วนะครับอีกงานสำคัญรออยู่ในเดือนมีนาคมคืองานแห่ผ้าอุ้มประทัดเลธรรมชาติของตาเพชรครั้งที่สิบหกครับอันนี้ผันปลื้มมั่งปีนี้
ปีนี้ก็ได้เตรียมพร้อมมาหลายหลาวเหมือนหลายจะถึงแล้วหลาว
ครับ ครับ
ก็เป็นงานที่คนมากหลายหมื่นคนทีเดียวที่ที่ทำมาปีที่แล้ว
อืม ครับ
ปีที่แล้วก็เข้ามารับตำแหน่งก็ได้ทำงานที่นี่เลย
อ๋อ
ครับเพราะว่าหนึ่งเราเราก็ เริ่มใน ปีนี้ก็ในวันที่สิบหก
ครับ
นะครับวันที่สิบหกก็เขาเรียกว่า อ่านไปเป็นนิให้ผ้าห่มพระธาตุ เล่ธรรมชาติเข้าทาเพชร
ค่ะ
ยี่สิบหกมีนาไหมครับครั้งที่สิบหกอ่า
นะครับ อ่า ครับยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดสองวันยี่สิบ
สองวัน
อืม
หกเนี่ยเราจะจะสมโภชศาลหลักเมือง
ค่ะ
อืม
สมโภชศาลหลักเมืองมีการแสดงโค่นมีการแสดงถวายอะไรศาลหลักเมืองก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมาคำว่าชาว
อืม
นะครับ
อืม
เราก็แห่พา ไปตามถนน ขึ้นไปเข้าทาเพชร
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ปีนี้ก็ได้จัดที่ประชุมแล้วก็ อยากทำถนนได้นี้ตั้งแต่สี่แยกแสงเพชรเนี่ย ตั้งแต่สี่แยกแสงเพชรไปถึง ไปถึงทางขึ้นเข้าทาเพชรให้เป็นถนนวัฒนธรรม
อืม
อืม
ของเราอาจจะติดธงวัฒนธรรมธงชาติไทย ธงของของจังหวัด
อืม
นะครับเนี่ยให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเส้นทางเนี้ย
ครับ อืม
อย่าเป็นเส้นทางที่เราเรา จะได้ทำต่อเนื่องนะครับ
อื
แล้วก็มี
ม
พี่น้องประชาชนเนี้ยมารวมกันมาก โดยทางจังหวัดทุกอำเภอจะมารวม
อืมค่ะ
ครับ ก็
เชื่อว่า ปีนี้น่าจะเกือบ หกเจ็ดสิบขบวน
โอ้ครับ
อืม
เรื่องของงานให้พระอุปถานเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญท่านมาอีกรอบนึงนะ
หกเจ็ดสิบ ครับได้ครับยินดีครับ
นะครับนะเพราะยังถึงวันที่ยี่สิบหกมีนายังอีกอีกเดือนหนึ่ง
ครับครับ ครับน่าอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งครับ
นะครับแต่ว่า สุดท้ายนี้ยายท่านเชิญชวนไปวันที่สิบห้านี่ก่อนครับสิบห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ครับ วันที่ที่มากุมภาพันธ์วันอาทิตย์นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับตั้งที่เคยมาแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยว ทั้งหมดที่จะมารวมสืบสานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยครับ
ครับ
ก็มารวม แห่ผ้าขึ้นพระธาตุเจดีย์วัดเข้าส่วนประดิษฐ์ด้วย แล้วก็มารวมกันส่งน้ำติดทองหลวงพ่อโจย
อืม
นะครับที่เราทำสืบทอดกันมา ทั้งหมดที่ผ่านมาสามสิบสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบสาม แล้วมีข้องที่ระลึกให้กับทุกท่าน
อืม ครับ
ทำผ้า ผ้ายันอย่างดี
อ่า
ไว้ให้ที่ทำจากผ้าที่เคยห่มพระธาตุ
อ่า
นะครับอันเก่าเนี้ย
ครับ
เรามาตัดทำเป็นทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชิ้น
อ่าไว้ให้
อืม
นะครับ
เป็นที่ระลึกนะครับ
ไว้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้ไปร่วมงาน
อ่า
อืม
นะครับ
ครับผมเอาวันนี้
ค่ะ
การนั้นข้อเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าบน เจดีย์วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์เนี่ยยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยอยู่
สวยงามมากครับสวยมากว่า
นะครับนะ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางด้านท่านดรธนคมรื่นพานิชรองนายกอบจสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ขอบคุณค่ะ
กับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ